โอ้ข้าวต้ม
เออเจียบหนึ่งซ้อมในบอกนี่
งั้น อ๋อไหนไหนหัน โอ้ชัดมากเลยเนาะ
ชัดนี่ นะ
เอาไปต้มกับข้าวต้ม
เอาไปต้มเขาก็ต้มไปเจียบตัวหนึ่งซ้อมดักสงอร์
อ๋อรู้แล้ว
เออต้มแล้วก็ยาย
กล้วย นี้เขาเอาไปห่อใส่ข้าวต้ม
เออโหใส่ข้าวต้ม
แล้วเขาก็ปอกเอาแต่
ปอก เลยก็
กล้วยไปเหลือเปลือกมันเนาะ
เรือเปลือกมันทีนี้ก็เวีย
มันติดไปกับข้าวต้ม
ติดไปขับข้าวต้มเลยต้มด้วยกันก็เลิกออกเลขมาเยอะแยะเลย
โอ้ ต้ม กล้วยเปลือกกล้วยต้มออกเป็นเลข
เออออกเป็นเลขนี่
ชัดมากเลยเนาะ
เออ
769
เออ
เนาะเห็นไหมคะ769
769มันอยู่ที่เลขศูนย์ค่ะ
ศูนย์นั่นก็ชัดอยู่นะเนี่ย
ชัดเอง
นี่ศูนย์ก็ชัดเนี่ย
เออเนี่ยเลขสี่ก็จะบ้าเลยนี่
004อย่างงี้บอก
เออ นี่เลขศูนย์แน่นี่เลขสี่ของกรม
จ้า004แล้วก็769เนาะ
เออ
โอ้ชัดมากเลย
ชัดมาก
ห่อข้าวต้ม
โอ้ข้าวต้ม
แล้วเอา
เลยไอ้เปลือกกล้วยมันติดกับข้าวต้มเลยไปต้มด้วยกันออกเลขเยอะแยะเลย6ตัว
โอ้ดีมากเลยเนาะ ชอบไหมป้ายายชอบตัวไหน ชอบตัวไหน
ว้าวชอบอ่ะ670
ไก่
ฮะ
ไข่ต้ม
รัดเมนูเป็นคนต้ม
ต้มอะไรนะต้ม
ต้มไอ้ใบกล้วยไอ้อนุกล้วย
กล้วยต้มกล้วย
ต้มเปลือกกล้วยก็ต้มเปลือก
เอาต้มกล้วยแล้วก็ปอกกินเหลือแต่เปลือกบ่
หนูเกียงเจ๊อะไร
เนาะตัวไหนเนาะจะบาเชง
เลข7นะจะว่าเชง
เลข7บางเห็นเป็นเลข7บ่ เห็นเป็นเลข7
7 7 6นะ
76อ๋อเขากำลังมุงดูเลข
เตะนะ เตะนะ
ไหนไก่ไหนดูสิ
มือแหกเตียดแหกกี่มือเตียดนะ
อันนี้เขาต้มแล้วเขากินแล้วบ่
ไม่มี
เออไม่มีแล้วแล้วแต่เปลือก แล้วแต่เปลือกแล้วเป็นตัวเลขเนาะ
จ้ะ
ตัวไหนน่ะเขาเห็นตัวไหนส่วนมาก อันนี้7ป่ะนี่
769
769
มันเป็นศูนย์
อันนี้0เนาะ มันเป็นรอยเนาะ โอ้เป็นเลขชัดมากเลยอ่ะ โอ้ชัดชัดชัด ชัดไหมพี่
คืน
นี่
ฉันมองเป็น70
นี่เลขมัน4ตัวเนาะถ้าพูดไปแล้วนะ
เออ
โอ้ยอันนี้ตอง0แล้วนะนี่ อันนั้นนะ0ไกลนะหันมาดูสิ0มาออกแล้ว
ออดเอ้ยออด
เนี่ยเลขพึกหน่อย
โอ้โห 0 0 9 6 7 7อะไรนะ7960ก็ได้เนาะ4ตัว ชัดมากเลย
เอาเงินกระซูนอยากแก
บอ เขาดูแล้วส่วนมากเขาเห็นตัวไหนนะไก่ เขาเห็นตัวไหนส่วนมาก
769
769ส่วนมากเขาเห็นเป็น769 769ถ้าเอาข้างบนนี่ก็เป็น0เนาะ4ตัวแล้วเอาให้หมดเลยเนาะ4ตัวนี่ โอ้โหชัดชัดชัด พี่เพนชัดมากเลย อันนี้ถ้าดูไปแล้วก็เป็น6ก็ได้นะเนี่ย เนาะ769เอางานศพในวันนี้เนาะ
ว่าลงเพชรเอา
หกตัวหกตัว
อะไร
เลขนะลามรำ
นี่
อ้อยโฮติอ้อยนเฟ
โอ้ อันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้เนี่ยมือโตยังก็ห้าแต่อันนี้เจียบอะไรเจ็ดปีปรึกนี่นะ เลขศูนย์นี่นี่อันนี้เจ็ดจะว่าเชงศูนย์นี่มืออันนี้เนี่ย4 0 0
สี่
4 0 4 4
สี่ศูนย์ศูนย์
4 0 0 6 7 0 6ตัว เลขที่ออกลอตเตอรี่จ้า
กี่ตัวป้าใหญ่
หก
6ตัว
หกตัว ไอ้เคยตราอันนี้บองเคยเน่อันนี้เลขสี่นี่0 0 6 7 0
นี่บอก6ตัวเลยนะ
นี่อันนี้4 6โอ้0 0 6 7 0
ไม่เห็นบอก9นี่
อันน่ะ
นี่9
9นี่อะไรเจ็ดอะไรเจ็ดไปบรุมาใกล้ก็เลข9อันนี้คือติ้งมานี่709 970เจ๊ก็ติ้งตัว อันนี้ก็40 0 6 7 0 9โอ้ยลงไปเกินอันนี้เกินเลยเกิน
นี่นะเอาหน้าไอ้ฉันจะเริ่ม
นี่บทาจุนจบเนี่ยนี่นะ แม่อ้วนสงอเลยเองเล่นซ้อม
เห็นเป็น769ให้หันมาทางนี้หน่อย
แต่วางมือแต่เลขนี่เจ็ดเขาจะ
นี่769นี่769แล้วมันมี00ด้วย เนาะ โอ้ข้าวต้ม
เจียบหนึ่งซ้อมในบอกนี่
งั้น ไหนไหนหัน โอ้ชัดมากเลยเนาะ
ชัดนี่ นะ
เอาไปต้มกับข้าวต้ม
เอาไปต้มเขาก็ต้มวิเจี๊ยบตัวหนึ่งซ้อมดักสงอร
อ๋อ รู้แล้ว
เออ ต้มแล้วก็ยาย
กล้วยนี้เขาเอาไปห่อใส่ข้าวต้ม
โหใส่ข้าวต้ม
แล้วเขาก็ปอกเอาแต่
ปก เลยก็
กล้วยไปเหลือเปลือกมันเนาะ
เรือเปลือกมันทีนี้ก็เวีย
มันติดไปกับ
ติด
ข้าวต้ม
ไปขับข้าวต้มเลยต้มด้วยกันก็เริ่มออกเลขมาเยอะแยะเลย
โอ้ ต้ม กล้วยเปลือกกล้วยต้มออกเป็นเลข
ออกเป็นเลขไง
ชัดมากเลยเนาะ769เนาะเห็นไหมคะ769
769มันอยู่ที่เลขศูนย์ค่ะ
ศูนย์นั่นก็ชัดอยู่นะเนี่ย
ชัดเอง
นี่ศูนย์ก็ชัดเนี่ย
เนี่ยเลขสี่ก็จะบ้าเลยนี่
004อย่างเงี้ยบอก
นี่เลขศูนย์แน่นี่เลขสี่ของกรม
จ้า004แล้วก็769เนาะ โอ้ชัดมากเลย
ชัดมาก
ห่อข้าวต้ม
โอ้ข้าวต้ม
แล้วเอา
เลยไอ้เปลือกกล้วยมันติดกับข้าวต้มเลยไปต้มด้วยกันออกเลขเยอะแยะเลย6ตัว
โอ้ดีมากเลยเนาะ ชอบไหมป้ายายชอบตัวไหน ชอบตัวไหน
ว่างชอบอ่ะ670
อันนี้ 7
770 0นี่6แน่
6แน่
ดักทางเอาอยู่ต้มเตี๋ยต้นเด็กนี่
โอ้จะเอาใส่กระเป๋าเสื้อไปบ่
เอาเลยเอา
เอาจริงๆบ่เนี่ย
เอาจริงๆเนี่ยเอา
เอาจริงๆเอาจริงๆเอาไปเสี่ยงไว้ใต้หมอน
เสี่ยงดวงเสี่ยงดวง
เสี่ยงดวงเสี่ยงโชค
อันนี้ก็เลขสี่ใช่ปะใช่ไง อันนี้ก็400
เปลือกกล้วยเป็นเลขดักจองใต้ดักจอง